Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมนะครับผม LINE Rangers นะครับเรามาอยู่กับ ID 2 ของเรานะครับผม ID 2 ตัวร้ายเลเวล 99 นะครับผม เลเวล 99 ตำนานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวพาเฟ่เบอร์รี่ Sally นะครับผมหรือว่า Sally พาเฟ่เบอร์รี่นะครับพามอะไรครับเนี่ยโอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ LUNG YUT ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมทุกคนมาครับผม Sally พาเฟ่เบอร์รี่นะครับใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มนะครับเรามารีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะปั้น แต่ผมว่าไม่ต้องปั้นหรอกนะครับจบคลิปไปกลับบ้านนอนไม่ใช่ครับผมเผื่อใครจะมีมุมมองที่จะเอามาปั้นเล่นนะครับ LUNG YUT ปั้นให้ดูแล้วค่อยไปดูแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงนะตัวนี้ถ้าเกิดเราทำเป็น9ดาว max ประโยชน์ของมันทำเป็น9ดาวประโยชน์ของมันก็คือต่อต้านการใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆผมก็อยากทำแล้วมาทดลองอยู่นะแต่ว่ามันเปลืองมากเลยนะมันเปลืองหินปลุกตื่นนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับผมก็อาจจะทำก็ได้นะครับถ้าเกิดยอดวิวมันดีๆนะครับผมโอเคมาเรามาดู status พื้นฐานของมันกันหน่อยนะครับพลังโจมตีพลังอะไรล่ะพลังโจมตี2.7 ล้านนะครับตัวนี้ เลือดอยู่ที่5.2 ล้าน status ค่อนข้างดีครับแต่พลังโจมตี2ล้านเนี่ย มันตัวมันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม จุดยืนนะครับผมยืนจุด220ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่โคตรช้าเลยนะครับช้าไม่ใช่ว่าโคตรช้าแล้วคือโคตรของโคตรช้าเลยนะครับตัวนี้นะครับ แร่ธาตุค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็ cooldown Ranger ถ้าเกิดเป็น ไฮเปอร์ max อยู่ที่ 6.5 นะครับพอดีกบมันเหลือผมก็เลยอยากปั้นนะครับน้องๆโอเคครับผมเรามาดูกันที่ skill 1นะครับผม skill 1 skill 1อะไรล่ะ skill 1 Switch Jump ครับนะเป็น skill ที่มียกเลิกอมตะทักษะของศัตรูนะครับแล้วก็มีลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูผมว่า2บรรทัดเนี่ย2 skill นี้ ไม่มีประโยชน์โคตรไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมมันมีประโยชน์ก็คือยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็สร้างความเสียหาย 400% หรือ 4 เท่านะเป็น damage พิษนะครับตัวนี้ Switch Jump นะ skill 1นะครับยกเลิกอมตะก็คือมียกเลิกอมตะแล้วก็มี damage พิษแปะเข้าไปครับผมแปะเข้าไปแปะให้รู้เรื่องว่ามันจะ มี damage กัดก่อน damage ค่อยๆลดไป damage กัดก่อนไปเรื่อยๆหรือเปล่าเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าบอสนกเนี่ยจะตายยังไงนะครับกี่รอบมันถึงจะตายนะครับผมเลือดถึงจะลดเยอะนะครับส่วน skill 2 ไฮเปอร์MAX นะครับผมก็มีเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 40% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 50% นะ skill นี้ก็เพิ่มแม่น 40% นะครับผมฟื้นฟูอีก 50% ก็ ธรรมดา ธรรมดา คือผมมองแบบนี้นะธรรมดาจัดเลยตัวนี้ skill 2กว้าง 350 จุดนะ skill 2ค่อนข้างกว้างนะskill 2ค่อนข้างกว้างนะครับส่วน skill 1นี่กว้าง 310 จุดนะครับผมท่านผู้ชมฮะ ความสามารถ hyper พีชีพ 2 อันนี้ใน PVP นี่ 72% เลยแหละ 72% เลยนะครับผมสำหรับพีชีพ 2 นะครับก็คือหาก Ranger ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้จะพีชีพสุ่มปรับศัตรูฝั่ง 1 ตัวในฝั่งศัตรู 1 ตัวนั่นเองนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนเจ้าพาเฟ่เบอร์รี่สายไหวพริบตัวเน่ นะครับผมจะไม่เอาไปดวล 1-1 กับใครนะเพราะว่ามันไม่มีค่าที่ผมจะต้องไปเอาไปดวล 1-1 กับตัวอื่นนะครับผม มันเป็น Ranger ตัวที่สามารถหาได้ในเดือนต่อไปต่อไปทุกคนก็จะสามารถสุ่มหาได้มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมาสุ่มหาโดยที่เราจะเปลือง ruby นะครับ นะฮะทำตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ด่าน396เลยนะครับมาครับผมด่าน396นะครับผมอยากเห็น skill 1นะครับ damage พิษ4เท่านะครับผม damage พิษ4เท่ามันจะโจมตีแบบไหนกระโดดมากระโดดดึงดึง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 มาครับผมกระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงมาใส่อัปเกรดถ้าโดดบริม oh my god นี่ฮะ damage พิษมันแปะได้ไหมทุกคนเนี่ยแปะเป็นรูปถ้วย เป็นรูปถ้วยไอติมอ่ะเป็นรูปของมันอ่ะเนี่ยแปะไปแล้วเรียบร้อยครับ damage พิษแรงจัดครับทุกคน damage พิษแรงจัดครับแล้วมีการแบบกระโดดขึ้นไปแล้วทุบนะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วก็มีขึ้นพาดมีการหลบดีอยู่นะครับในเดือนนี้ skill 1กว้าง310จุดนะครับไม่ เราไปดูสิ skill 1เผื่อมันแบบฟุกแบบข้ามหลังฟุกแบบ ตีตัวหลังตายแบบนี้มาเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวให้เดินออกมาก่อนนะครับให้เดินออกมาก่อนเดินมาเลยเดินมาเลยจานโอเคมา เดินช้าครับตัวนี้เดินช้าจัดแล้วก็ ไม่ติด skill ครับไม่ buff ด้วยไม่ buff skill 2ด้วยครับ แล้วก็ไม่ตี skill ไม่ตี skill 1ด้วยครับตีไป อ้าวตีไป ไม่ตายนะไม่ตายนะแล้วก็ไม่ออก skill ครับ ตีไป ตายแล้วครับบาวล็อกมาเพื่อ บาวล็อกมา มาดูครับ มาดูครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วครับ ไปครับ เดินกระดึบกระดึบไปตาม step นะครับ เดินกระดึบกระดึบกระดึบไปตาม step ครับ ผมปล่อยทีละตัวไม่ออก skill ครับ ปล่อยตัวหนึ่งมาครับ กระดึบกระดึบกระดึบมาครับผม นี่ครับ skill บิมโอ้โหแปะแล้วครับ แปะแล้วครับ แปะแล้วครับ แปะ damage พิษแล้วครับ แปะ damage คิดดูครับ ผมยังไม่ปล่อยตัวนะครับโอ้ตาย ผมยังไม่ปล่อยตัวฮะ มันตายเลยครับผมท่านผู้ชม ผมยังไม่ปล่อยตัวครับ ไอ้บอสดอกนี่คือแบบโดน damage พิษปิวตายหายไปเลยครับผม โอ้โห เอาเรื่องจัดจัด <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ย ฮัลโหล what the hell what the hell เอาเรื่องจะจัดปึ๊บนี่ครับ buff skill 2ครับผมท่านผู้ชม แล้วมายังไง skill 1ทุบเป้านะอุ้ยข้ามประมาณนิดนึงข้ามนิดนึงนี่ฮะตายเลยครับโอ้โห damage พิษทีเดียวตายฮะท่านผู้ชม โอ้โหตีบอสลูกกระจอกทีเดียวตายฮะท่านผู้ชมผมบอกแบบนี้ เรียบร้อยอู้พิษแรงจัดว่ะ พิษแรงจัดว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอ 408 ได้ไหม408 408 มา 408 มาเดี๋ยวลองเดี๋ยวปล่อยเยอะๆดูดีแบบ เดี๋ยวให้ปล่อยศัตรูมาเยอะๆครับทุกคนปล่อยศัตรูมาเยอะๆครับปล่อยศัตรูมาเยอะๆก่อนจังหวะนี้ ปล่อยศัตรูมาเยอะๆก่อนจังหวะนี้ไปไปไปปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆปล่อยรัวมา ปล่อยรัวมาปึ๊บปึ๊บ ฟึบ อู้ อู้มีความพิษแรงอู้ดูมันติดอู้เฮ้ยมันติดพอเลยเครื่องหลอกมันเอ้ยหายหมดหายหมดทุกคน What the เฮ้ยมีความตึงนะเนี่ยมีความตึงเฮ้ยหรือว่า LUNG YUT จะทำ9ดาว max ดีวะใครคิดว่าน่าจะทำ9ดาว max กดไลค์กันมาเยอะๆครับผมกดไลค์กันมาเยอะๆผมอาจจะเป็นบ้าเป็นบอทำ9ดาว max ก็ได้นะครับผม ดูดิ โอ้โห น่ารักน้องเดินช้าแต่น้องก็น่ารักนะครับ เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราลองไปตี PVP กับเพื่อนๆดูหน่อยดีกว่านะครับไม่ลงสนามจริงนะเราไปตีกับเพื่อนๆดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับผม Sally พาเฟ่นะครับผม Sally พาเฟ่นะครับไป PVP ครับเดี๋ยวเราไปหาตีเพื่อนดีกว่าเราไปหาโวยวายกับเพื่อนดีกว่านะครับผมทุกคนกับใครดี กับคุณมาริโอไปคนแรกของเราเลยมาริโอ มาริโอเมาไม่เลิกเอ้ยมาริโอเมาแล้วเลิกเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วนะครับผมขอเปลี่ยนรีวายฮะรีวายออกไปเลยนะครับผมเอาทีมนี้ไปตีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่สามารถรับถ้วยได้เข้าใจมา คุณมาริโอนะครับมาริโอไปดูครับปื้อมามาริโอครับผมขออนุญาตตีนะครับอุ้ยมีตัวบินด้วยครับจานฟึบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม เราได้เห็นอะไรไหมผมว่าไม่ได้เห็นหรอก ออกมาเห็น skill มันบ้างไหมครับเนี่ยออกมารัวๆออกมารัวๆไหนอยู่ไหนครับเนี่ยมันยังไม่ออกจากป้อมเลยทุกคน มันยังไม่ออกจากป้อมเลยนะ โอ้ยแต่ก็ นะถือว่าเข้าใจได้นะครับผม ถือว่าเข้าใจ <laughs> มาครับผมมาติดแล้วเราติดต่อต้านเราติดเพิ่มแร่ 1,000 แล้วนะครับผมนี่เห็นปะ ออกมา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 เดี๋ยวปล่อยการบินออกมาก่อนตัวหนึ่งก่อนปล่อยการบินออกมาตัวหนึ่งก่อนฟึบ นี่ฟืบเห็น skill เห็น skill ไหมเห็น skill ไหม ผมว่าผมเห็นทุบอยู่นะเห็นมันทุบอยู่นะ เดี๋ยวมันต้องมายืนข้างหน้าหน่อยอ่ะนี่มันยังเดินโอ้กว่าจะเดินไปเข้าจุดกว่าจะเดินทันเพื่อนนะ <laughs> กว่าจะเดินทันเพื่อนนะครับโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ โอ้ถ้าเราไปเจอทีมตึงมากมันก็ได้ไม่มองไม่เห็นนะทุกคนถ้าเราไปเจอทีมตึงมากมันก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวลองคนนี้ดิไม่รู้ทีมเขาเก่งไหมนะไปลองดูครับผม คือถ้าเกิดไปตี PVP จริงๆอ่ะมันจะเห็นไม่ชัดเว้ยทุกคนเดี๋ยวดูมันออกไปแล้วปื๊บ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 มา ดีดีโดดโดดฟึบปั๊มเอ้าทำไม skill มันลงเหมือนบาวล็อกเลยวะ มาเร็วเร็วเร็วออกมาออกมาออกมาพาเฟ่พาเฟ่ พาเฟ่ออกมาแล้ววึม พาเฟ่พาเฟ่พาเฟ่ออกมาแล้วเฮ้ยเหมือน damage พิษมันแรงจริงนะทุกคน พาเฟ่พาเฟ่เดินมาพาเฟ่เดิน เฮ้ย เอาเรื่องอะไรล่ะ จะดู skill ครับจะดู skill ครับผม มาพาเฟ่อยู่ไหนพาเฟ่นี่ ตีธรรมดาครับผม อยู่ในทีมมันก็โอเคนะผมว่า น่าสนใจว่ะน่าทำ9 max จัดๆเลยทุกคน น่าทำ9 max จริงๆนะ เดี๋ยวขอลองอีกทีนะขอลองอีกทีดิเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงนะครับผมท่านผู้ชมมากับคนเดิมเลยกับคนเดิมเลยอยากดู skill ตอน PVP นะครับผมสำหรับพาเฟ่นะครับผม Sally พาเฟ่แล้วกันนะครับผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ มันมีความน่าสนใจมากเลยนะสำหรับ Sally พาเฟ่ตัวเนี้ยออกมาออกมาเร็วๆออกมาอุ้ยโดนแช่เฉย อุ้ยโดนแช่เฉยอะไรครับเนี่ยพาฟี่พาฟี่อะไรพาเฟ่มาเดินมาเพื่อน ปึ๊บขอ skill โชว์หน่อย มันไม่ออกให้เราเห็นเนาะทุกคนมันก็ดูยากนะมันก็ดูยากนะแต่ก็ มาเดินมาเดินมาเพื่อนเพื่อนเดินมาเดินมาปึ๊บปั๊บ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นถ้วยอยู่เห็นถ้วยอยู่เมื่อกี้เฮ้ย เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องที่หมายถึงแบบไม่ได้เก่งมากนะคือแบบเอาเรื่องในแบบของมันนะเอาเรื่องในแบบของมันนะอย่าคิดว่ามันแบบจะเก่งแบบนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับแต่ผมมองว่ามันมีความน่าสนใจมากเลยนะสำหรับ Sally พาเฟ่ตัวนี้นะครับผม เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมเอามาตีให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะเผื่อใครจะได้ไปมองแล้ววิเคราะห์ได้ว่า มันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยปึ๊บมันก็ยืนมันค่อนข้างยืนโดน damage เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ต้องเล่นก็ต้องเกียร์ถึงเหมือน ID ผมอะเนาะแต่ถ้าเกียร์ไม่ถึงก็ไม่ต้องปั้นนะครับผมปล่อยผ่านได้อันนี้คือการรีวิวและทดสอบให้ดูนะครับผมไม่กล้าวิเคราะห์ฟันธงอะไรเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้แต่ผมมองว่ามันมีอะไรให้น่าสนใจและให้น่าศึกษามากๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Sally พาเฟ่ตัวนี้นะครับผมใครอยากปั้นมาเล่นขำๆก็ปั้นได้นะแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดไอเนี้ยตัวมันไม่ควรจะปั้นมาเล่นแบบจริงจังนะครับผมก็รอนะครับผมรอตัวที่มันดีกว่านี้นะครับเดือนนี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับผมสำหรับสายประหยัดนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายฮะ